เรียนท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัด ภูเก็ต ท่านท้องถิ่นจังหวัดภูเก็ต ท่านนายกสมาคมคนตาบอดจังหวัดภูเก็ต ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พี่น้องคนตาบอดในจังหวัดภูเก็ตทุกท่านครับผมนายพัฒนาชัยสกวี นายกสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยในวันนี้ได้นำถุงยังชีพพร้อมด้วยเงินรายละห้าร้อยบาท มามอบให้พี่น้องคนตาบอดในจังหวัดภูเก็ตนอกจากนี้ ก็ยังได้ตั้งใจมาช่วยเหลือเยียวยาร้านนวดของคนตาบอด ที่ได้รับผลกระทบจากโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า จากข้อมูลของสมาคมคนตาบอดจังหวัดภูเก็ตรวบรวมข้อมูลได้ สิบสาม ร้านที่ ต้องปิดให้บริการตามมาตรการควบคุมและป้องกันโรคสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยมีความ ห่วงใยพี่น้องคนตาบอดทั่วประเทศครับที่ได้รับความเดือดร้อน จากพิษโควิด สิบเก้า ในส่วนของจังหวัดภูเก็ต ทางสมาคมได้พิจารณา จัดสรรถุงยังชีพพร้อมด้วยเงินรายละห้าร้อยบาทต่อชุดเป็นกรณีพิเศษถึงหนึ่งร้อยยี่สิบชุด วันนี้ก็ ขออนุญาต มอบถุงยังชีพพร้อมด้วยเงินห้าร้อยบาทผ่านทางจังหวัดเพื่อนำไปช่วยเหลือ พี่น้องคนตาบอดในจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยเงินที่จะช่วยเหลือเยียวยาและนวดครับ
นายพิเชษฐ์ วรรณพงศ์นะครับ รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต วันนี้ต้องขอบคุณท่านพัฒนาชัยศักวี นายกสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยนะครับ ตลอดจนสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ วันนี้ต้องจังหวัดภูเก็ตนะครับ ต้องขอบคุณ สมาคม ประชาคมคนตาบอดไทยเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญและก็ความยากลำบากของคนตาบอดในจังหวัดภูเก็ต ที่ได้รับผลกระทบจากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับ ซึ่ง ยืดเยื้อมายาวนานนะครับ นี่ก็ สิบหก สิบเจ็ด เดือนแล้วที่ผ่านมาตั้งแต่ปีที่แล้ว ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย จังหวัดก็ได้ออกคำสั่งนะฮะเพื่อเป็นการป้องกัน ควบคุมการระบาดของโรคด้วยการปิดสถานประกอบการที่เป็นสถานนวดและก็สปาไปหลายแห่งนะครับ แต่ระยะหลังเนี่ยเราก็ได้ผ่อนคลายด้วยการเปิดสถาน บริการนวด และสปาเพื่อให้พี่น้อง ที่ได้ประกอบอาชีพเหล่านี้ครับสามารถที่จะให้บริการแก่นักท่องเที่ยวตลอดจน ลูกค้าที่มาใช้บริการได้นะครับ วันนี้ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับท่านพัฒนชัยศักวีนะครับ